เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้มาคนเดียว เพราะว่าสวนีไปเข้าคอร์สแล้วนะคะ ส่วนแม่ชีมั่นและแม่นอม ก็ มีติดภารกิจอยู่นะคะ ก็คือเขาชอบไปนั่งที่ป่าไผ่นะคะ ตรงนั้นสงบสงัดวิเวกจริงๆ ส่วนแม่ชี ปุ ปัญจธรก็ไปเข้าคอร์สกับสวนีวันนี้เลยนะคะ สวนีมาหาแม่ แม่จึงสมัครแล้วก็ฝากปัญจธรไปพร้อมกันเลย เขาตั้งใจมุ่งมั่นมากปัญจธรนี่นะ มุ่งมั่นมาก เขาก็มี พี่ชายได้สร้างวัดไว้แล้วนะคะ สร้างวัดไว้แล้ว เขาก็มีความมุ่งมั่นที่จะ เป็น ผู้ที่ถ่ายทอดนะคะ อรรถธรรมตรงนี้ให้แก่ผู้ที่ปรารถนาจะวิมุตติหลุดพ้นได้ พอเห็นแม่ที่ YouTube นะคะ เขาเห็นแม่มาตั้งแต่ปี 65 แล้วนะ เห็นแม่ปี 65 แล้วล่ะ ที่อยู่ เชียงใหม่ ก็ติดตามแม่ตลอดเลย ฝึกตามโรคภัยไข้เจ็บอะไรของเขาหายหมด ทีนี้มาอยู่ที่นี่เนี่ยเขาก็ได้ทำกิจกรรมนะคะ ที่กิจกรรม เป็นข้อวัดปฏิบัติทำงานร่วมกันกับ แม่ชีที่นี่มี7รูป แล้วก็พวกเรามาเพิ่มอีก4เป็น11นะคะ ตอนนี้ เป็น11ก็ชีวิตที่นี่เพิ่มขึ้นนะคะ <laughs> เพิ่มขึ้นเลย คึกครื้นขึ้น พระลูกของแม่ก็กลับแล้วนะคะ พระที่เป็น ญาติธรรมของแม่ที่มาพร้อมกับแม่ในวันที่31ก็กลับภาคอีสานแล้วล่ะ ก็ได้ เป็นพระมา8พรรษาแล้วนะ บวชมา8พรรษาแล้ว ก็มีความสงบ สำรวมกายวาจาใจดีนะคะ มีความ อยู่ในสมณสารูปได้ดีมากเลย ญาติธรรมที่เป็นพระรูปนี้นะคะ ก็ มีผู้นิมนต์นะคะ นิมนต์ เป็นเจ้าอาวาสวัดอยู่ แต่ก็ยังไม่รับปาก แต่พระลูกรูปนี้เนี่ยเขาชอบจาริกนะคะ ชอบจาริก เข้าปริวาสมั่ง เข้าโน่นเข้านี่แต่นะคะ ปฏิบัติทำตามสำนักต่างๆนะ ไปทุกที่ มาที่นี่ก็น่ารักนะคะ น่ารัก หลวงพ่อก็ยินดีต้อนรับเลย แต่เป็นคนพูดน้อยนะ เป็นคนที่สงบเสงี่ยมมาก นี่นะ สมณะสารูปดีจังเลยนะคะ ท่านก็บอกนะว่าอนาคตเนี่ย ถ้าสมมติว่า รับปากนะคะที่จะอยู่วัดตรงไหนตรงหนึ่งเนี่ยจะชวนพวกแม่ไปอยู่ด้วยว่าอย่างนี้นะ <laughs> แม่ก็บอกอนาคต อนาคตทุกอย่างอยู่ที่ธรรมะจัดสรร ไม่ปฏิเสธและก็ไม่ ให้คำมั่นสัญญาเพราะว่าเกิดมันเปลี่ยนแปลงมามันก็จะเป็น มันเป็นสัญญาไปนะคะถ้าเราไม่ได้ทำตามนั้น ที่จริงรู้แล้วว่าสัญญามันเป็นสิ่งไม่เที่ยง นะทุกอย่างไม่เที่ยงมันเป็นไตรลักษณ์ ถึงแม้จะสลักในศิลาจารึกนะคะ เนี่ย ข้อความศิลาจารึกสลักไว้ยังไงก็แล้วแต่มันก็ไม่เที่ยงอยู่ดีสักวันก็สลายไปอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะ ข้อความบางคนก็เหมือนสลักบนพื้นทรายนะคะน้ำมาถึงก็กวาดไปเลยลบไปเลยดับง่ายลบง่าย บางคนก็เขียนบนกระดาษ อันนี้บางคนก็เหมือนเขียนชอล์กบนกระดาน หรือบางคนก็วาดนิ้วบนน้ำอย่างเงี้ยมันก็ลบง่ายนะคะ เราอย่าไปจดไปจำอะไรมากมายเพียงแต่จำว่า เราอยู่ในอาการสำรวมกายวาจาใจไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อน ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนี่แหละ จำได้นะคะควรจะจำควรจะระลึกอยู่เสมอ เกิดมาทั้งที นะ ทำดีให้ได้นะคะ อะไรที่ไม่ดีกำจัดออกไปสัญญาต่างๆที่มันทำให้ทุกอกทุกใจกำจัดออกไปนะคะไม่ต้องมาบันทึกไว้ บางคนบอกว่า เธอทำให้ฉันแค้นนะฉันจะจำไปจนตายเลยนี่นะโอ้โห สัญญาบันทึกกรรมไว้เลยนะคะที่จริงเราทุกข์นะ คนที่ทำให้เราทุกข์เนี่ยนะเขาก็ไม่ได้ทุกข์ด้วย เราทุกข์อยู่คนเดียวนะ <laughs> อย่าไปสัญญากับตัวเองว่าจะจำความแค้นไปจนตายนะเราตกอบายภูมิเลยจิตเศร้าหมอง พวกนี้เป็นคนที่ยังไม่ได้ฝึกหัดขัดเกลาคือยังไม่ได้เรียนรู้วิชา วิมุตติหลุดพ้นนะคะก็น่าเอ็นดูนะน่าสงสารน่าเอ็นดู คอยลูกทุกรูปทุกนามนะคะปรับเปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยน อย่าไปจำอะไรใครทำให้เราแค้นที่จริงเขาไม่ได้ทำให้เราแค้นนะ เขาไม่ได้ทำนะแต่เราไปแค้นเขาเองเราไปยึดเขาว่าจะต้องทำตามที่กิเลสเราต้องการ ให้เขาทำตามกิเลสที่เราต้องการอย่างลูกจะต้องขีดเส้นให้เลยต้องเดินตามให้แม่ขีดพ่อขีด สามีภรรยานะต้องเดินตามที่อีกฝ่ายหนึ่งขีดไว้อย่างเงี้ย นี่จริงมันเป็นกิเลสนะ <laughs> มันไม่ใช่ว่าเป็นที่คนอื่นทำให้เรานะมันเป็นกิเลสของเราเอง นะเราไปทำสัญญานะคะไว้นะที่ ไม่ลบได้เลยนะคะต้องเกิดมาใหม่นะมาใช้หนี้กันอีกนะ ทำไมเราต้องเวียนว่ายตายเกิดเพราะว่าเรามาสัญญากันอย่างเงี้ยสัญญากันไว้ต้องมาใช้หนี้ ต่อไปนี้ให้ทุกคนเลิกสัญญานะคะ ลบสัญญายกเลิกไอ้ที่ ไป อะไรก็แล้วแต่นะคะ ไปสร้างกรรมสร้างเวรไปแช่งชักหักกระดูกหรือไปอะไรไว้นั่นน่ะนะที่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนบ้างเราเดือดร้อนบ้างเนี่ย เรายกเลิกสัญญาได้ สัญญาที่เราไม่ยกเลิกคือลมหายใจนะคะ มีสติอยู่กับลมหายใจ มีความรู้เนื้อรู้ตัว รู้ข้างในว่าใจเราคิดอะไรอยู่ รู้ทันไหม นะ รู้ว่ากายเราเกิดอะไรขึ้นนะคะ เจ็บปวดรวดร้าวหรือว่าธาตุ ไหนแปรปรวน ให้รู้ทันและอุเบกขา ที่เรารู้ทันเนี่ยเราจะอุเบกขาได้นะ นี่แหละ พระพุทธองค์จึงประทานวิชาอานาปานสติให้ลูกๆทั้งหลาย นะ โดยผ่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์รุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่น ของเรานี่ เป็นคำสอนพระพุทธเจ้าแต่ก็ผ่านนะคะ ผ่านพระ โสนะพระอุตระนะคะ ที่เป็นสาวกพระพุทธเจ้าเนี่ย เข้ามาทางสุวรรณภูมิ เข้ามาทางพม่านะคะ พม่า เสร็จแล้วก็มา ถ่ายทอด รุ่นต่อรุ่นครูบาอาจารย์ตั้งแต่อาจารย์เทศจีสยดอ อาจารย์แลดีสยดอ มาถึงอาจารย์อุบาคินนะคะ เป็นฆราวาสหมดเลยนะ เสร็จแล้วก็มาผ่านอาจารย์โกเอนกา ธรรมะเพลียวๆเนี่ยผ่านฆราวาสนี่นะ เพราะถ้าเป็นพระเป็นอะไรเนี่ยมันก็มีกฎมีเกณฑ์อะไรที่ ทำให้ ต้องยึดนะ ก็เลยทำให้ถ่ายทอดกันยาก ถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่นยาก แต่ถ้าผ่านฆราวาสเนี่ยมันไม่ได้มีกฎอะไรตายตัวเลยนะคะ มันเป็นกฎไตรลักษณ์ไปเลยนะคะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ ไม่เช่นนั้นเราก็จะไม่มีโอกาสได้เรียนรู้วิชาอานาปานสตินะคะ ตรงนี้ ที่แม่ได้เรียนมาตรงนี้ก็จากอาจารย์โกเอนกาซึ่งเป็นศิษย์ของอาจารย์อุบาคิน เป็นฆราวาสหมดเลย นะคะ เป็นฆราวาสหมดเลย แม่ก็มาถ่ายทอดให้พวกเรานะคะ แม่ก็ถือว่าเป็นฆราวาสนั่นแหละ นักบวชที่รักษาศีลแปดที่จริงแม่เนี่ยสำรวมกายวาจาใจอยู่เสมอนะคะ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอยู่แล้ว ไม่ใช่เฉพาะศีลแปดนะคะ มันนับไม่ได้เลยนะคะ มันศีลข้อเดียวคืออยู่ที่ใจนะ แม่สำรวมใจแล้วมันจบทุกอย่างเลย สำรวมใจแล้ววาจาก็ไม่เสียหายนะ กายก็ไม่เสียหายนะ มันรวมอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ เป็น กุศลกรรมบท10เลยนะคะ ไม่สร้างให้ตนเองเดือดร้อนและคนอื่นเดือดร้อน ส่วนคนที่มันเดือดร้อนเพราะแม่นี่ เพราะว่ากิเลสของเขายังมีอยู่นะ มีกิเลสอยู่ก็เลยเอากิเลสตนเองเนี่ยมาวัด มาวัดมาประเมินเรา พอเราพูด ภาษาธรรมหรือพูดการสั่งสอนอบรมหรือว่าถ่ายทอดชี้แนะ นะคะก็มาประเมินมาวัดอย่างนี้มันก็ทำให้คนที่มาประเมินแม่มาวัดแม่ที่ไม่ถูกกิเลสเขาเนี่ยเขาก็ทุกข์ไปนะ แต่แม่ไม่ทุกข์อะไรนะ <laughs> ไม่ทุกข์อะไรเลย นี่แหละฉะนั้นใครจะมา อะไรกับแม่กับอะไรก็แล้วแต่นะคะที่ผ่านๆมาแต่เดี๋ยวนี้ที่นี่ยังไม่มีนะคะที่นี่ยังไม่มี นะ คนเรานี่การลุกมานั่งแชร์ประสบการณ์หรือพูดธรรมะโดยไม่มีสคริปต์เนี่ย มันต้องมาจากข้างในนะ ถ้าเราไม่มี ทุนตรงนี้นะถ้าไม่มีปัญญาหรือเป็นทุนตรงนี้เราจะพูดไม่ได้เลย นะ ก็มาวันแรกก็ถูกทดสอบว่าคุณพูดธรรมะคุณมีคุณวิเศษหรือยังว่างี้นะ เขาบอกเขาเนี่ยพูดไม่ได้ เขาพูดธรรมะไม่ได้แม่ก็บอกที่คุณพูดไม่ได้เพราะคุณยังไม่มีคุณวิเศษ นะ คนที่พูดได้ก็เพราะเขามีของข้างในแล้ว มันพูดโดยไม่มีสคริปต์นะ มันเข้าใจมาจากข้างในจากความรู้สึก ความรู้สึกที่อิสระไม่ยึดมั่นทั้งขันธ์ตัวเองและขันธ์คนอื่น ขันธ์ห้านี่นะไม่ยึดมั่นในรูปร่างตัวเองรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของเรา และก็ไม่ยึดในขันธ์ผู้อื่นที่รอบตัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทิศทั้งหกเนี่ย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพื่อนสนิทมิตรสหายคู่ครอง หรือบุตรหลานหรือผู้ใต้บังคับบัญชา อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่ยึดแล้วเนี่ยจิตอิสระแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะพูดธรรมะออกมาโดยไม่มีสคริปต์นะคะ ใครถามอะไรตรงไหนนี่ เราผ่านมาแล้วไงสภาวะต่างๆที่เราปฏิบัติแล้วมันทำให้เราผ่านมาแล้ว นี่แหละ พอเราผ่านมาแล้วเนี่ยใครถามอะไรนี่เราจะ ระลึกตรงนั้นขึ้นมาทันทีเลยนะ สภาวะนี่มันไม่ลืมนะ มันเป็นสิ่งที่ มันเข้าใจนะมันเข้าใจไปในความรู้สึก มันเข้าใจไปใน มันเป็นเวทนาที่ เข้าไปอยู่ในความรู้สึกนะคะ ที่มัน สามารถจะลบก็ได้แต่ว่าสัญญาที่มันทำให้เราตื่นรู้เบิกบาน ถ้าสัญญาเกี่ยวกับทำให้จิตหรือสติสัมปชัญญะ อันนี้ ไม่ต้องลบนะคะมันจะอยู่กับเราเสมอ จนเราหมดลมหายใจนะคะพอหมดลมหายใจแล้วมันจะแยกย้ายกันไป ที่พระพุทธองค์ให้ดับสัญญาคือสัญญาที่ทำให้เราทุกข์นะ ไปสัญญา เกี่ยวกับ หน้ากับตาหรือทรัพย์สินเงินทองกินกามเกียรติหรือโลกธรรมแปดอะไรก็แล้วแต่ ไปมักไปสัญญาเรื่องสมบัติทรัพย์สมบัติทั้งหลาย มันทำให้เราทุกข์นะ ไปสัญญาว่าเรานี่เป็นผู้สำคัญเป็นคนหนึ่งเดียวมาตลอดอย่างนี้นะ ทุกคนยอมรับอย่างนี้นะถ้าเราสัญญาตัวนี้ก็ทำให้เรา ทุกข์นะ <laughs> สาธุแม่น้อย <laughs> ได้ค่ะผ่านไปได้ค่ะ <laughs> ที่นี่เป็นท้ายวัดเลยนะคะแม่มานั่งทำตรงนี้ทำให้ อากาศมันดีค่ะแม่น้อยที่นี่ อากาศดี ที่นี่เรามีแม่น้อยเนี่ยค่ะเป็นผู้ที่ แม่น้อยเป็นคนที่จิตสงบเสงี่ยมมากนะจิตอริยะเลยพวกเราลูกๆทั้งหลาย พูดน้อยมาก แต่ขยันทำงานไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย นี่นะ แม่น้อยนี่แม่มาเห็นแล้วก็ยอมรับแม่น้อยเลย นะลองจากหลวงพ่อเลยหลวงพ่อท่านเป็นพระอริยะอยู่แล้วนะ แม่น้อยนี่ก็เป็นแม่ของแม่ชีจูนแม่ชีจูนก็อายุยังน้อยอยู่เลยมาบวชพร้อมกันนี่นะ ก็ รู้สึกจะ9 พรรษาแล้วเนาะแม่น้อยเนาะ แม่น้อย9 พรรษาละแม่ก็7 พรรษานี่ เป็นพันเตเลยนะแม่น้อยนะ <laughs> เราอยู่กันที่นี่นะคะแม่ชีประจำอยู่ที่นี่ที่วัดนี่7 รูปแล้วก็แม่พากันมาอีก4นะก็เป็น11ตอนนี้วัดเรามี11 รูป นะพระนี่จะมีอยู่2นะคะมีหลวงพ่อแล้วก็ หลวงพี่นัทนะที่เป็นพระพาสวดมนต์ทำวัดเย็นทุกวัน ทำวัดเย็นทำวัดเช้านะ หัวหน้าแม่ชีก็คือแม่ชีแมวนะคะอันนี้ก็ได้13 พรรษาแล้วนะคะ เป็นพันเตแล้วเช่นกัน <laughs> บวชอยู่นี่นาน มันยังไม่ได้เข้าคอร์สนะคะ เดี๋ยวใครที่สนใจแม่ก็จะชวนนะคะชวนคนที่ เนี่ยแม่ชีในนี้เข้าคอร์สได้แม่น้อยสนใจก็บอกนะ <laughs> ลูกๆทั้งหลายก็เหมือนกันที่ฟังแม่อยู่ถ้าหากว่าใครที่อยากจะเข้าคอร์ส10 วันของอาจารย์โกเอนก้า นะเป็นคอร์ส basic ถ้าใครได้เข้าไปฝึกแล้วนะ คนที่มีบารมีเต็มเปี่ยมอยู่แล้วนะมันจะบรรลุธรรมเลยนะมันจะเห็นช่องทางเห็นทางเดินเห็นแสงริบหรี่ริบหรี่อยู่ที่ปลายอุโมงค์เลย มันจะไม่หลงทางแล้วมันจะเห็นทางออกอยู่นะมันจะเหมือนมีจุดหมายปลายทางให้เราเห็น นะเหมือนมีตะเกียงหรือมีเทียนหรือมีแสงไฟอยู่เบื้องหน้าเราแล้ว ใครที่ได้เข้าคอร์สนี่นะ มันเห็นแนวทางว่าเราจะต้องเดินไปทางไหนนะ อันนี้แหละถ้าใครเข้าคอร์สเนี่ยมันจะมองเห็นชัด มันจะเห็นทางเดินเข้าสู่สายอริยมรรคได้ง่ายขึ้น แต่ถ้ายังไม่ได้เข้าคอร์สเนี่ย ถ้าไปฝึกหัดขัดเกลากับครูบาอาจารย์ที่ท่านมีความชำนาญ นะคะฝึกอานาปานสติและลมหายใจอะไรก็แล้วแต่ในความรู้สึกภายในตลอดนี่ก็สามารถจะเห็นนะคะ แสงไฟนะคะ ดวงตาเห็นธรรมได้เช่นกัน แต่ส่วนใหญ่นี่ ถ้า ไม่ว่าจะเป็นวัดนะหรือสำนักอะไรก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่ก็จะไปยึดกฎระเบียบอะไรมากไปนะคะ พิธีกรรมเยอะเกินมันว่าไม่ค่อยได้ปฏิบัติ นะที่นี่ก็ งานเยอะเหมือนกันนะ งานต้องทำช่วยๆกัน นะคะแม่ชีที่เป็น หัวหน้าแม่ชีเนี่ยก็เป็นฝ่ายปกครองที่นี่เนาะ ก็เน้นงานนะคะเน้นงาน ส่วนเรื่องปฏิบัตินี่ท่านก็ยังไม่ได้เข้าคอร์สนะ แล้วก็พอจะมองเห็นว่า อนุสัยอะไรมันก็ยังมีอยู่นะคะ ยังมีอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ระเบียบนะคะ ระเบียบกฎอะไรต่างๆ การปกครองข้อวัดปฏิบัติ การที่จะชำระจิตข้างในเนี่ยยังไม่ได้พากันทำนะคะยังไม่พากันทำเท่าไหร่ จะอยู่ไป ทำงานไปวันต่อวัน จิตก็ยังมีเพ่งโทษคนอื่นกันอยู่นะคะ มีอยู่ แต่เราก็ไม่ไปว่าอะไรกัน เพราะว่าวาสนาบารมีของใครของมัน ส่วนญาติธรรมของแม่ที่ตามมานี่แม่ต้องลุ้นเข้าคอร์สนะคะ ต้องลุ้นแน่นอน อย่างปัญจธรเนี่ย มาถึงนะคะ รู้สึกจะได้3 วันเนี่ย แม่ให้เข้าคอร์สเลยนะคะ อย่างน้อยนี่ ได้ไปเห็น เส้นทางที่มันถูกต้องถูกตรง นะ แม่เห็นที่ หลักสูตรของอาจารย์โกเอนก้านี่แหละ ทำให้เรา ได้เดินเข้าเส้นทางมันลัดสั้น สัปปายะทั้ง5นะคะ มันทำให้เราเข้าสู่เส้นทางได้ง่ายขึ้น แม่รับรองตรงนี้ แต่ถ้าสำนักอื่นๆแล้วแม่ก็ไม่รับรอง เพราะว่าเรายังไม่เห็นใครที่ปรากฏนะให้เห็นเป็นรูปธรรมว่าไปตรงนั้นแล้วตรงนี้แล้วเนี่ยทำให้เข้าสู่กระแสอริยะ แม่ก็ยังไม่เห็นนะคะ ยังไม่เห็น หรืออาจจะมีแล้วแต่เราไม่รู้ เราไม่ได้รับรู้ แต่เรารู้ตรงนี้ เพราะว่าเราอยู่คลุกคลีอยู่ตรงนี้ แม่เข้าคอร์สมา33คอร์สนะคะ ตอนที่เข้าคอร์สอยู่นะก็อยากจะเข้าคอร์สอยู่เรื่อยๆ ออกแล้วก็ยัง อยากจะเข้าอีก อยากจะเข้าคอร์สอีกนะคะ ก็พาตนเนี่ยสมัคร10 วันนะคะ20 กว่าคอร์ส20 วัน2 30 วัน1ธรรมบริกรอีก4นะคะ ก็เป็น33คอร์ส ทำให้อิ่มนะ คอร์สสุดท้ายที่แม่เข้าคือ30 วันที่ธรรมะ กัมมลาปราจีน เกิดสภาวะอะไรมากมาย ตรงนั้น มันเกิดความรู้สึกที่จิตว่าอิ่ม นะไม่ต้องไปนั่งแล้วนะคะ มาแชร์ประสบการณ์ดีกว่าเนี่ยความรู้สึกมันบอกงี้ แล้วก็เวลาเราพาคนปฏิบัติเนี่ยเขาทำได้ เขาหลุดพ้นจากทุกข์ได้นี่นะ ทุกข์ทางกายก่อน นะหลุดพ้นจากทุกข์ทางกายแล้วก็มันจะเชื่อมมาถึงหลุดพ้นจากทุกข์ทางใจนะ พอหลุดพ้นจากทุกข์ทางใจเนี่ยเป็นพินที่สุดท้ายสถานีสุดท้ายเลย บ้านหลังสุดท้ายถ้าใจเราอิสระเสรีใจว่างมันเกิดใจว่างใจสุญญตาจิตสุญญตาหรือจิตนิพพานเนี่ย ร่างกายป่วยอยู่ก็ไม่เป็นไรนะลูกทั้งหลาย ร่างกายจะป่วยเป็นโรคนั่นโรคนี่นี้เราก็ใช้วิบากกรรมในขันธ์ที่หนึ่งนะคะเรียกว่าวิบากขันธ์เหมือนพระโมคคัลลานะ แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านก็ใช้วิบากขันธ์ตอนที่ ฉันอาหารของนาย ปุณณะนี่แหละแม่จำไม่ได้แล้วจำชื่อไม่ได้ทำให้เกิด ท้องเสียเกิดอาเจียนเป็นเลือดถ่ายเป็นมูกเป็นเลือดเนี่ยอันนี้ก็เป็นเพราะว่าวิบากขันธ์ นะเป็นวิบากขันธ์ อันนี้นี่ถึงแม้จิตเข้าสู่อรหันต์จิตพุทธะหรือจิตอะไรก็แล้วแต่แต่วิบากขันธ์นี้เราหนีไม่พ้นก็ต้องชดใช้นะคะ ตัวอย่างของเราคือสมเด็จพุทธบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระโมคคัลลานะแม้แต่ องคุลิมานนะ ถึงแม้บรรลุธรรมแล้วนะ ก็ต้องโดน นะกรรมเจ้ากรรมนายเวรแก้แค้นให้ขันธ์ที่หนึ่งเนี่ย นะ เจ็บปวดนะคะบอบช้ำแต่จิตใจไม่บอบช้ำ ถูกทุบถูกตียังยิ้มได้เลยนี่นะ พวกเราก็เช่นกันนะ ป่วยอยู่เนี่ยลูกๆทั้งหลายที่อยู่ต่างประเทศอะไรก็ดี ลูกจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ถ้าลูกทำจิตใจให้มันอิสระแล้วเนี่ย มันจะเป็นโรคอะไรก็ลูกก็จะไม่ทุกข์กับมัน 100% เลย นี่นะ มันจะป่วยอยู่มันจะนอนติดเตียงอยู่หรือมันจะเป็นโรคนั่นโรคนี่จะโรคผ่าตัดอะไรก็แล้วแต่ โรคอะไรที่รักษาไม่ได้ มันก็ไม่ทุกข์กับมันนะ เราเห็นว่ามันเป็นแค่ขันธ์หนึ่งหรือเป็นแค่ดินน้ำลมไฟนี่นะ ถ้าใครเห็นอย่างนี้นะเข้าสู่จิตห่างไกลจากกิเลสเลยนะ ขันธ์ที่หนึ่งมันจะป่วยก็ป่วยไปไม่ทุกข์กับมัน แต่ใจเราไม่ป่วยกับมันใจเราอยู่กับมีสติกับลมนี่นะ มีสติในความรู้สึกในเวทนา นะเห็นเวทนาก็อุเบกขาเห็นความรู้สึกก็วางเฉยนี่แหละ ลูกทั้งหลายการปฏิบัติธรรมเน้นที่จิตนะคะร่างกายภายนอกเป็นส่วนประกอบเท่านั้นเอง ขอให้ลูกๆตั้งอกตั้งใจนะไหนๆก็มาเจอคำสอนที่ถูกต้องถูกตรงแล้วอานาปานสติและวิปัสสนา สูดลมกลั้นไว้ซะหน่อยแล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยจนสูดลม สูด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 ขุดเข้าจนอัดไว้แน่นทั่วร่างกายกลั้นไว้ซะหน่อยนะคะให้เห็นความเปลี่ยนแปลงภายในให้เห็นทุกข์ จากนั้นทนไม่ไหวแล้วก็ปล่อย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 จนสุดลมอย่างนี้นะ แม่จึงบอกว่า ใครที่เริ่มปฏิบัติเนี่ยต้องมองหาทุกข์นะ ถ้าใครมองหาทุกข์แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนเจอทุกข์แน่ วันนี้ปัญจธรก็ไปเข้าคอร์สวันนี้แม่ก็บอกว่า ให้ไปมองหาทุกข์อย่างเดียวนะตั้งอกตั้งใจให้มองหาทุกข์นะให้เห็นทุกข์ให้ได้นะถ้าไปมองหาสุขแล้วจะผิดหวังก็บอกงี้แหละบอกทุกคนอย่างนี้เลย เพราะว่ามันเป็นสัจธรรมนะ เริ่มปฏิบัติอานาปานสติเริ่มสูดลมเนี่ยเริ่มมึนหัวแล้วนะ ตาลายแล้วนะหูอื้อนะเจ็บหัวเจ็บเนื้อเจ็บตัวหมดเลยมันบวม ธาตุดินน้ำลมไฟมันจะบวมมันจะขยายตัวมันจะหดตัวมันจะ เผาผลาญเผาไหม้สารพัดนะคะมันจะเกิด น้ำเลือดน้ำหนองเหงื่อการทั้งหลายออกมานะอุจจาระปัสสาวะอะไรมันจะขับออกมาหมดเลยนะ ทุกรูทวารทั้งหมดเนี่ย มันจะขับ เชื้อโรคออกมาขับความร้อน ขับเลือดขับหนองขับ อากาศ ขับกลิ่นอะไรออกมามารูปรสกลิ่นเสียงอะไรทั้งหลายจะขับออกมาทางทั่วร่างกายเลย นี่แหละมันเป็นพลังงานลมนะคะเป็นพลังงานลมหายใจพลังงานกลปะ ที่ไปทะลุทะลวงเอากิเลสในจิตใต้สำนึกออกนี่แหละ ถ้าเราไม่ทำอานาปานสติมันทะลุทะลวงไม่ได้ นะถ้ามาท่องบริกรรมภายนอกเนี่ย บางคนก็ พูด โธพุทโธหรือยุบหนอพองหนออะไรนะมันเป็นที่ปากมันไม่ได้เข้าข้างใน ถ้าท่องพุทแล้วก็สูดเข้าเนี่ย สูดลมเข้าพุทเข้าไปแล้วก็ กลั้นแบบพุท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 แล้วก็ โธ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 อย่างนี้ก็ได้ให้มันเข้าไปในความรู้สึกให้มันเข้าไปในลมหายใจ พุทสูดเข้าพุทสูดเข้าอย่างนี้ก็ได้ หรือไม่มีพุทก็ได้กลั้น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 ไว้ก็ดัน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 ออกถ้าใครมีพุทโธอยู่ก็ให้มันตรงกับจังหวะลมหายใจนะ หรือยุบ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 สูดเข้าไปกลั้นไว้ ยุบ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  ปล่อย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  หนอ เนี่ยนะ พองเนี่ยจะยุบหนอพองน้อยแล้วก็เล่นที่จริงมันทำให้เรากังวลนะถ้าเราพูดอะไรออกปากเนี่ยบริกรรมเนี่ยมันจะกังวลนะลูก ฉะนั้นไม่มีดีที่สุดนะไม่มีคำบริกรรมเนี่ยขอให้เหลือแต่ลมหายใจ เหลือแต่แรงกระเพื่อมของชีพจรนะคะให้มัน ขึ้นลงขึ้นลงตามร่างกาย แล้วลูกจะอิสระจากทุกข์แน่นอนใหม่ๆมันจะตกนรกกันเลยตกนรกแน่นอน โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายมันจะพลั่งพลูขึ้นมานะไอ้ที่มันถูกกดทับไว้เนี่ยมันกำลังจะก่อเป็นเนื้อร้ายเป็นมะเร็งเป็น ซีสเป็นเถาเป็นดานอะไรทั้งหลายเนี่ยพอเรานำลมเข้าไปเนี่ยนำลมที่มันมีพลังงานกระปะเนี่ยมันจะไปทะลุทะลวงไปเสียดไปขุดไป กระเทาะกระทุ้งอะไรออกมาเนี่ยมันจะเกิดเจ็บปวดรวดร้าวปางตายเลยนะบางคนในสลบเลยเนี่ยแม่ในสลบเลยนะดับเลยเนี่ยฟื้นขึ้นมาใหม่เห็นตนเองเป็นคนแปลกหน้าเนี่ยเป็นหลายครั้งนะ ก็ให้มันเกิดดับเกิดดับ